เดี๋ยวโทษโทษนะครับ PR3Talk โอเค พบกับรายการ PR3Talk ได้ที่ ไทยทีวี สาม ดอท คอม นะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี อาร์ โบเล็กค่ะ
และผมพี่อันนายเผือกนะจ๊ะ คุณโบเล็กครับ ช่วงเดือนเมษาร้อนๆแบบนี้คุณโบเล็กนึกถึงอะไรกันครับ
แน่นอนค่ะ ช่วงเดือนเมษายนอย่างนี้ โบเล็กก็ต้องนึกถึงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับ ผมพี่อาร์นายเผือกก็ขอนำสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับวันสงกรานต์
ไปดูกันเลยค่ะ ว่าเหล่าดารานักแสดงและแฟนคลับช่อง สาม เขาจะไปทำอะไรกันบ้าง
การหยุดงาน
ค่ะสำหรับวันสงกรานต์นี้นะคะสำหรับคำถามที่บอกว่าถ้าไม่สาดน้ำจะสาดอะไรแทนนะคะแล้วคิดว่าก็เป็นเอาดอกไม้มาสาดกันแทนแล้วกันค่ะเพราะว่าเอ่ออย่างดอกมะลิอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นสัญลักษณ์ดีๆที่อยู่ในเทศกาลของของของไทยอยู่แล้วค่ะแล้วก็ถ้าเราสาดดอกไม้ใส่กันก็น่ารักดีแล้วก็มันก็คงจะกลิ่นคงจะฟุ้งหอมไปด้วยดอกไม้ดอกมะลิด้วยค่ะยังไงก็ลองเป็นไอเดียเล่นๆเก๋ๆลองสาดดอกไม้ในวันสงกรานต์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทริเซียทันชนกุลนะคะ แพทขอเลือกศาสตร์ความรักนะคะ เพราะว่าอยากให้ปีนี้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ มีความรักดีๆ แล้วก็อยากให้ทุกคน happy แล้วก็อิ่มใจในทุกๆเรื่องอะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สเอกพงศ์นะครับ สงกรานต์นี้ถ้าเกิดไม่อยากจะสาดน้ำเนี่ยมาช่วยกันสาดรอยยิ้มดีกว่าครับ เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยคนเยอะแยะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเจอใครก็ทักทายด้วยรอยยิ้มนะครับ ยิ้มให้กัน กระทบกระทั่งนิดหน่อยก็ยิ้มให้กันครับ ให้อภัยกันนะครับ แล้ววันสงกรานต์ของคุณ แล้วก็คนไทยทุกคนเนี่ยจะมีแต่ความสุขครับ
ครับผมสงกรานต์ปีนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่สาดน้ำอยากจะสาดอะไรครับบอส
ผมเหรอครับก็คงจะต้อง สาสายครับ
สเฮ้ย ก็ดีนะก็ดีสาดสาดใจดีสาดใจดี
ดีไหม สายไหนก็คือใสสะอาดนั่นเองคือเราจะเอาความใสสะอาดของน้ำนะครับมา
ใช่แล้วนะครับ ใสสะอาด อืม
ให้กับทุกคนเลยในในสงกรานต์ปีนี้
นะ ครับผมครับสำหรับผมเนี่ย
นะครับ
ผมอยากสาดสี
สี
สาดสีใช่ เพราะว่าไปเป็นพวกสีผงอ่ะบอสเคยเห็นพวกสารคดีป่ะที่เขาไปเที่ยวอินเดียแล้วก็โยนสีใส่กัน
สีอะไรครับ
ผมผมว่าน่าจะสนุกน่าจะสนุกแต่มันจะเป็นสีธรรมชาตินะไม่รู้จะเข้าตาหรือเปล่า ถ้าเข้าตาก็ล้างครับ แค่นั้นเอง นั่นแหละก็อยากทำอะไรแปลกใหม่นะครับ
ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ ก็ถ้าถามว่าอยากสาดใครอยากสาดพี่ยุทธที่สุด อยากสาดที่สรยุทธแล้วล่ะแล้วคิดว่าคนไทยหลาย ๆ คนก็คงอยากสาดพี่ยุทธกันหลายคนนะคะเพราะว่าตื่นมาเจอกันทุกเช้านะคะ
เอ่อเปลี่ยนจากสาดน้ำเป็นสาดอะไรแม่ว่าเอ่อศาสตร์ความรักน่าจะดีเนาะ เหมือนศาสตร์ความรักความอบอุ่นมันมันเป็นสิ่งที่ดีๆที่ที่ ศาสตร์เลย
ค่ะในเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ โดยส่วนตัวพี่เจี๊ยบเองนะคะ ก็คือไปกราบผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาที่วัดค่ะ
สำหรับเค้กนะคะก็จะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็คือไปหาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะค่ะ
สำหรับผมก็จะไปหาคุณยายครับผมไปรดน้ำดำหัวท่านครับผม ครับ
ครับก็สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับกู๊ดกับพี่เกดก็จะพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศครับนี่หลังจากเหนื่อยกันมาทั้งหนึ่งปีนะครับก็จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นครับผม
สงกรานต์คือมีมีไปเที่ยวแต่ว่าเป็นก่อนสงกรานต์แล้วก็กลับมาเป็นสงกรานต์พอดีพวกหนุ่มๆขอกลับมาเล่นน้ำที่ที่กรุงเทพเนี่ยค่ะเล่นแบบว่าไม่ลืมหูลืมตาเล่นทั้งวันทั้งคืน
ค่ะสวัสดีค่ะนกศิครินทร์ทานพลายเถื่อนค่ะสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะนกจะอยู่เที่ยวไทยค่ะก็รณรงค์ให้ทุกคนเที่ยวเมืองไทยนะคะแล้วก็ในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีเทศกาลสงกรานต์ที่ แถวย่าน อาร์ ซี เอ นะนะคะชื่อว่างาน เอส ทู โอ ค่ะก็นกก็จะไป ร่วมงานนั้นด้วยก็เป็นเทศกาลดนตรีนะคะเขาก็จะมีการสาดน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อนุรักษ์ไว้ในเรื่องของการสาดน้ำ
ก็ไปเล่นน้ำไปไปบ้านไปพิษณุโลกค่ะ เทศกาลสงกรานต์ก็เล่นสาดน้ำกันแค่นี้ค่ะแถวบ้าน
ครับสงกรานต์ปีนี้นะครับจะขึ้นไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะฮะก็อาจจะมีขึ้นไปนมัสการที่ดอยสุเทพครับส่วนการเล่นน้ำก็คงมาเล่นในตลาดนะครับเอ่อแถวๆคูเมือง ครับผม
ขายของไม่ได้พักเลยค่ะ ขายของที่จตุจักรอะค่ะแต่ที่จตุจักรเขาก็จะมีงานมีทำบุญพระแล้วก็เลี้ยงพระนะคะส่งน้ำพระแล้วก็มีเล่นน้ำเหมือนเหมือนถนนข้าวสารเลยค่ะถ้าว่างก็อยากให้ ประชาชนลองมาเที่ยวที่จตุจักรดูด้วยอะค่ะ
ปกติสงกรานต์ก็จะพักผ่อนอยู่บ้านไปทำบุญเมื่อกี้ดูดีดูดีดูดี ค่ะก็มีทำงานด้วยมีทำงานด้วยแล้วก็คงออกกำลังกายค่ะใช้วันหยุดให้เต็มที่ค่ะแล้วก็แอบไปเล่นน้ำที่ที่วัยรุ่นเขาไปกัน
เอ่อของพี่คงจะไปดูงานนะคะพอดีมีงานอยู่ก็จะไปสงกรานต์ค่ะคิดว่าช่วงนั้นก็คงจะไปทำตัวสนุกสนานคนมาไปท่องไปเที่ยวอะไรกันไปก็คงจะต้องไปดูงานที่จะจัดขึ้นมาเพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เนี่ยแหละค่ะก็ไปร่วมสนุกกันในวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะโบตันจุฑาทิพย์ภักดีกุลนะคะ เป็นผู้ประกาศข่าวช่อง สาม ค่ะ อ่านข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ ช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด รายการเป็นข่าวเช้านี้นะคะ ช่วงสงกรานต์ค่ะโบตันก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ มาอ่านข่าวอยู่ที่ช่อง สาม เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าระหว่างเดินทางช่วงสงกรานต์นะคะ ก็ต้องขับขี่อย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ตันเดินทางเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เช้ามืดนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ค่ำนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาอ่านข่าวเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ในช่วงกลางวันเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องคอยขับขี่อย่างปลอดภัย แล้วก็ระมัดระวังค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ เรื่องของฝนช่วงสงกรานต์นั้นมีแน่นอนค่ะ งั้นต้องระวังเรื่องของฝนเลยนะคะ และถ้าเกิดใครเนี่ยออกมาเล่นน้ำกันช่วงบ่ายๆค่ำๆนะคะ มีสิทธิ์เจอฝนแล้วก็ลมกระโชกแรงนะคะ ระวังกันนิดนึง จะเล่นน้ำก็อย่าเล่นน้ำกลางฝนนะคะ
ก็ขออวยพรปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมแฟนๆช่องสามทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอให้เล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญคือ
ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะคะ เมาไม่ขับนะคะ
เราก็เล่นกันอย่างแบบทนุถนอมกันนะคะ อย่าทำอะไรรุนแรงกันนะคะ เพื่อรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีของเราเอาไว้ค่ะ
ก็ขอให้มีสตินะครับ แล้วก็เมาไม่ขับนะครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
แพทก็อยากจะขอเตือนเตือนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ให้ขับรถให้ปลอดภัย แล้วก็อย่าดื่มแล้วก็ขับยังไงก็เอ่อรัด seat belt แล้วก็ขับอย่างระวังนะคะ ค่ะ
ก็ฝากถึงทุกคนนะครับที่จะเล่นน้ำในสงกรานต์ปีนี้นะครับก็ขอให้เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับคนเป็นผู้ชายก็กรุณาให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการขับขี่รถก็ขอให้ทุกคนมีสติในการขับขี่นะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้คนที่ต้องสูญเสียไปนั้นเป็นคนที่เรารู้จักนะครับก็ใช้สติในการเล่นน้ำแล้วก็การขับขี่ด้วยนะครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผม
อยากจะฝากนิดนึงสำหรับคนที่เล่นสงกรานต์นะคะก็อยากให้เล่นกันสุภาพนิดนึงคืออย่าไปเล่นพวกน้ำโขงน้ำแข็งหรือว่าสาดกันรุนแรงหรือว่าการถ้าเกิดว่าจะมีการสังสรรค์เรื่องการดื่มก็อยากจะให้ระวังนิดนึงคือว่าเมาอย่าขับนะคะก็พยายามที่จะไปกับเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ดูๆกันด้วยค่ะอย่าพยายามกันที่จะเมากันมากค่ะ
ส่วนใครที่สงกรานต์ปีนี้ ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ยังยังไม่อยากจะไปเที่ยวนะครับผมว่าลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำกันก็ดีนะครับเพราะบางทีเนี่ยสถานที่เที่ยวที่เราไปกันเยอะๆนอกจากคนจะแน่นแล้วอาจจะยังมีอันตรายด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ดื่มเหล้านะครับสงกรานต์นี้ครับ
ก็ปีนี้นะคะขอรณรงค์ละกันไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยจะเล่นอะไรกันก็เล่นกันแบบเอาที่พอดีพอดีเล่นเป็นวัฒนธรรมพอนะคะไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าโหจะฆ่าจะแกงกันนะคะก็ฝากด้วยเรื่องของยานยนต์เนาะจะเล่นสงกรานต์ยังไงก็ฝากดูรถดูลาด้วยนะคะก็เล่นกันเอาแค่พอดีแล้วก็อย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยเพื่อเป็นสิ่งสำคัญเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญของเราค่ะ
ให้ทุกคนนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับช่วงสงกรานต์ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้รถมันเยอะนะครับยังไงก็ขับขี่กันอย่างระมัดระวังดื่มไม่ขับนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยกลับบ้านกันทุกคนครับขอบคุณครับ
แล้วก็ในช่วงวันสงกรานต์นะคะอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะก็แน่นอนเรื่องปาร์ตี้แอลกอฮอล์ก็อาจจะต้องมีกันบ้างนะคะแล้วก็ยังไงการเดินทางนี่ก็สำคัญค่ะก็ไม่อยากจะให้เอ่อหลายๆคนนะคะ ไปดื่มมากแล้วก็มาขับขี่มันก็จะไม่ปลอดภัยบางทีตัวเราก็จะไม่ปลอดภัยแล้วก็สำหรับคนที่เอ่ออาจจะเกิดอุบัติเหตุด้วยก็เป็นเหมือนเป็นการไปสร้างสิ่งที่ไม่ดีในวันสงกรานต์นะคะยังไงก็ เอ่อขับขี่ปลอดภัยไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะในช่วงสงกรานต์ค่ะจะได้ happy ปีใหม่ไทยหลังปีใหม่ก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆค่ะ
อยากให้ใช้รถใช้ถนนอย่างเราระมัดระวังเพราะว่าคนขับก็อย่าทานเหล้าเพราะว่าคุณขับรถอะมีหลายชีวิตฝากอยู่ในรถมัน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 อันตราย ด้วยความห่วงใยจากช่องสาม <laughs> ค่ะขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับ ก็ขอให้แฟนๆของไทยทีวีสาม ดอท คอม นะครับ จงประสบแต่ความสุขนะครับในเทศกาลปีใหม่ของไทยในปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ จง ประสบแต่ความสุขนะครับ สนุกสนานในการเล่นสงกรานต์นะครับ ขอให้ปลอดภัยจาก พยานอันตรายทั้งปวงนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน นะครับโชคดีในสงกรานต์ในปีนี้ครับ ขอบคุณ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ
และขอให้มีความสุขกันมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญ
เมาไม่ขับ ขับขี่อย่างปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากรายการ PR3Talk ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้ากับรายการ PR3Talk สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ